เรื่องงานช่างไม่ใช่เรื่องยาก ช่างประจำบ้าน จะพาคุณไปซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านแบบง่ายๆ ทำได้ด้วยตัวคุณเอง ทาง YouTube ช่อง prd7podcast เข้าใจง่าย ฟังสบาย ฟังได้ทุกที่
สวัสดีครับ พบกับรายการช่างประจำบ้านทาง YouTube ช่อง prd7podcast Podcast ที่รวบรวมรายการสาระความรู้มาให้ฟังกันถึงบ้าน ซึ่งรายการช่างประจำบ้าน โดยผมธรณินทร์แก้วบัวไข จะมาให้คำแนะนำเรื่องการซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านเบื้องต้น เพื่อให้เราสามารถซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและอื่นๆที่ชำรุดเล็กๆน้อยๆให้กลับมาใช้งานได้ ทำให้ยืดอายุการใช้งานและประหยัดค่าใช้จ่ายครับ วันนี้เราจะพูดถึงเครื่องซักผ้าครับ ของใช้คู่บ้านที่แทบทุกบ้านต้องมี แต่เชื่อไหมครับ หลายคนใช้ไปวันๆ โดยไม่รู้ว่าต้องดูแลกันอย่างไร ก่อนอื่นมารู้จักเครื่องซักผ้ากันนะครับ เครื่องซักผ้ามีหลายแบบ แต่ที่ใช้กันบ่อยๆ มีสามประเภทครับ แบบที่หนึ่งคือแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ หรือเขาเรียกว่าสองถังนะครับ ซักเสร็จต้องย้ายผ้าไปปั่นเองนะครับ ปั่นแห้งเองนะครับ แบบที่สองคือแบบอัตโนมัติฝาบน หรือเขาเรียกว่า top load นะครับ ใส่ผ้าแล้วกดปุ่ม รอซักแล้วก็ปั่นเสร็จในเครื่องเดียวนะครับ แบบสุดท้ายนะครับ แบบอัตโนมัติฝาหน้านะครับ หรือเขาเรียกว่า front load นะครับ ซักสะอาดประหยัดน้ำแต่ใช้เวลานานกว่าครับ เกร็ดเล็กกันน้อยกันนะครับ ฝาบนเหมาะกับคนที่อยากใช้งานง่ายนะครับ ฝาหน้าเหมาะกับคนที่เน้นซักสะอาดประหยัดน้ำแล้วก็ถนอมผ้าครับ มาถึงช่วงที่สองนะครับ วิธีเลือกซื้อเครื่องซักผ้ากันนะครับ ก่อนซื้อเครื่องซักผ้าต้องพิจารณาสี่อย่างครับ ข้อแรกเลยนะครับ ความจุเขาคิดเป็นกิโลกรัมนะครับ ดูจากจำนวนสมาชิกในบ้าน ถ้าอยู่คนเดียวนะครับ หกถึงเจ็ด กิโลกรัมก็พอนะครับ ถ้าเป็นครอบครัวเล็กนะครับ ใช้ แปดถึงสิบ กิโลกรัมก็พอนะครับ ถ้าเป็นครอบครัวใหญ่นะครับ ใช้ สิบสอง กิโลกรัมขึ้นไป ประการที่สองครับ การประหยัดพลังงานนะครับ เลือกที่มีฉลากเบอร์ห้านะครับ ประการที่สามคือ โปรแกรมซักยิ่งหลากหลายยิ่งตอบโจทย์ เช่น ซักผ้านวมนะครับ ซักด่วนหรือซักน้ำร้อนนะครับ ประการสุดท้ายคือบริการหลังการขายครับ สำคัญไม่แพ้กับตัวเครื่องเลยทีเดียว จำง่ายๆนะครับ เลือกให้พอดีบ้านนะครับ แล้วก็ประหยัดไฟ ใช้งานง่าย ซ่อมสะดวก แค่นี้ก็หายห่วงครับ
คุณกำลังฟัง พี อาร์ ดี เจ็ด Podcast
หลายบ้านใช้เครื่องซักผ้าแบบใช้อย่างเดียวไม่เคยล้าง ซึ่งจริงๆแล้วเป็นพฤติกรรมที่เสี่ยงมากครับ เพราะคราบสกปรกและเชื้อราจะสะสมในถังซัก มาดูการดูแลรักษาเครื่องซักผ้ากันนะครับ หลายบ้านใช้เครื่องซักผ้าแบบใช้อย่างเดียวไม่เคยล้าง ซึ่งจริงๆแล้วเป็นพฤติกรรมที่เสี่ยงมากครับ เพราะคราบสกปรกและเชื้อราจะสะสมในถังซัก วิธีดูแลง่ายๆนะครับ เช็ดขอบยางโดยเฉพาะแบบฝาบนทุกครั้งหลังซัก แล้วก็เปิดฝาทิ้งไว้ให้ถังแห้งเสมอ ป้องกันเชื้อรา ล้างทำความสะอาดถังซักเดือนละครั้ง ใช้น้ำยาล้างถังหรือผงซักฟอกแบบเจือจางนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดช่องใส่ผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่ม นอกจากนี้ควรตรวจสอบท่อน้ำเข้าน้ำออกว่าไม่มีการอุดตัน และใช้ปลั๊กไฟที่มีสายดินเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ มาพูดถึงเรื่องของปัญหายอดฮิตและการแก้ไขเบื้องต้นกันนะครับ เครื่องซักผ้ามีอาการเสียบ่อยๆแบบนี้ เช่น หนึ่ง น้ำไม่เข้าครับ ให้เช็คก๊อกน้ำ ท่อน้ำเข้า หรือโซลินอยด์วาล์วข้อสองคือน้ำไม่ระบายออกนะครับ ให้เช็คที่ท่อน้ำทิ้งอุดตันนะครับ ปั๊มน้ำเสียนะครับ ประการที่สามนะข้อที่สามนะครับ ไม่หมุนไม่ปั่นนะครับ อาจเกิดจากสายพานหลุดหรือมอเตอร์มีปัญหา อาการที่พบอีกอย่างหนึ่งคือมีเสียงดังสั่นแรงนะครับ เขาเรียกว่าใส่ผ้าไม่สมดุลหรือโชคอัพเสื่อมนะครับคำแนะนำสำคัญนะครับ ถ้าแก้เบื้องต้นแล้วไม่หายอย่าฝืนซ่อมเองนะครับ เรียกช่างผู้เชี่ยวชาญปลอดภัยที่สุดครับ เรามาสรุปเคล็ดลับปิดท้ายรายการเล็กๆน้อยๆนะครับ สรุปแล้วเครื่องซักผ้าเป็นเพื่อนคู่บ้านที่ช่วยประหยัดแรง ประหยัดเวลา และถ้าเราไม่ดูแลเลย ก็จะกลายเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค และเสียเงินซ่อมบ่อยๆ เคล็ดลับจำง่ายๆนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ซักผ้าให้ดูแลถังนะครับ ข้อสอง ใช้ง่ายทำความสะอาดบ่อยๆ ข้อสามครับ เสียเล็กๆน้อยๆ ตรวจเช็คทันทีนะครับ แค่นี้ก็ทำให้เครื่องซักผ้าอยู่กับเราได้นานหลายปีครับ วันนี้รายการช่างประจำบ้านแนะนำกันเพียงเท่านี้ก่อนครับ ยังมีเรื่องที่น่าสนใจให้ติดตามในรายการช่างประจำบ้านทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาทาง YouTube prd7podcast Podcast ดีเพื่อคุณ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย ทาง YouTube prd7podcast
และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์
สวทชลบุรี เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทระยอง เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทจันทบุรี เก้าสิบจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทตราด เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
และสวทสระแก้ว หนึ่งร้อยสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง prd7podcast